สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องเจมี่เจมส์
เจมี่เจมส์
เราตื่นเต้นมากตอนนี้ก็คือชาว 4EVE ก็คือแบบตื่นเต้นกันมากคนรอดูประมาณ 5,000 คนแล้วตอนนี้ก็คือจะทุ่ม 15 แล้วทุ่ม 15 ตอนนี้ก็คือ 4EVE จะมี Trick or Treat เป็น MV ทุกคนก็คือหลังจากที่เรารอเนาะเห็นแบบชาว 4EVE หลายคนบอกว่าพี่เดี๋ยวรอดู MV ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบรอดูทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามา reaction กันทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้รออยู่รอทางค่ายรีก่อนทุกคนรอตอนนี้เป็นยังไงจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นมายัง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 ขอ refresh ก่อนขอ refresh ก่อนอุ้ยเขาอยู่ในรอบ จะมาแล้วทุกคน7 6 5 4 3 2 1 อ้าวสวยโห โหฝ้ายอีกแล้วฝ้ายเป็นลุคสวยอีกแล้ว เรื่องวันก่อนจะเข้าใจผิดไป ฝ้ายสวยมากลูกหนูสวยหลายเพลงแล้วลูก
Sorry if I made you cry คอยมาถามว่าฉันคิดไง
โอ้พันเลิศโอ้แจน่าเลิศมากหล่อน
มันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทร
พี่ตาออมก็คือเลิศอุ้ยเป็นสีผมอ่ะพี่ตาออมอ่ะ
ไม่ได้ใจร้าย
พี่ไม้เมนตัวเอง
เข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน
อ้าวพี่จรินจังจี แล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เท่มาก
เลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป แต่ถ้าเธอมองตากันจะ
สวยอะ MV คือน่ารักน้องไอ้น่ารักมากลูก
เธอคิดไปเองทั้งนั้น
แล้วเธอจะรู้ว่า
รักจริงไม่ได้หลอก
ลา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 อุ้ยท่าเต้นน่ารักอะ
รักจริงนะไม่หลอก
ท่าเต้นน่ารัก
จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนไม่ต้องมีฉันเลย
อุ้ยท่าเต้นน่ารักอะ
ลาอาอา
ลาอาอา
ชิคกี้
ชิคกี้ชีน่ารักอะ
I like that a little bit of
ลาอา ลาอา
ที่รักจะไม่ได้หลอก
ชิคกี้ชีอุ้ยน่ารักค่ะเนี่ย ชิคกี้ชี ชอบความแบบเป็นขนมหวานความแบบมันดูเป็นฮาโลวีนนะทุกคนมันมีกลิ่นไอความเป็นฮาโลวีนด้วยอ่ะ หน้า คือฝ้ายหนูสวยมากลูกคืออัลบั้มเนี้ยหนูเอาไปเลย MVP ความสวยความปังหนูเปลี่ยนลุคเยอะมาก สวยขึ้นเยอะมากเลยฝ้ายอ่ะ น้องไอก็คือน่ารักไม่ไหวเลยลูกสาว
แปลกไป แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เลย
ทำอะไร จะ <laughs> ทำอะไรพี่ไมค์
Keeping tonight
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 
รักจริงนะไม่หลอก
ถ้าเต้นน่ารักอ่ะ
แต่เธอรักแล้ว
จะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน ใดๆก็คือ costume น่ารักมากโหชุดแอนน่าเลิศ Love love trick or treat trick or treat
I like that, I like that.
แต่ใดก็คือในเนี้ยคือชอบชุดฝ้ายสุดเลยอ่ะน่ารักสวยชุดปังแต่ชุดทุกคนก็คือดีหมดเลยนะแต่เราชอบชุดฝ้าย
ไม่ได้หลอก
Trick or treat
ไม่ได้อยากจะ
มาแล้ว
เอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยน
แซ่บมากดูไข่แซ่บหล่อพันลูก
แค่จริงจังเพียงอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
อ่ะฝ้ายไปหมอดูแล้ว พี่โจลินสวยมากเพิ่งผ่านวันเกิดพี่โจลินไป มาดิมาดิ mouse แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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  น้ำโอ้ยพี่ไม้สวยมาก ชุดพี่โจลินแซ่บมากโอ้โหวันนี้ไข่แซ่บบอกให้เธอไปไหน
อย่าให้ต้องมีฉันเลย Love, love, trick or treat.
ยกให้เลย MV เนี่ยทำดี T-pop ประเทศไทยคือสู้ได้แล้วนะ เลิศ T-pop เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
แค่หลอกว่าไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat.
น่ารัก น่ารัก Trick or treat 4EVE <laughs> แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกทุกคนปังมากกอไก่ 2,100 ล้านตัว มันดื้อมันดีไปหมดเลยอ่ะคือแบบ คือนี่คือค่ายดีเรายอมแบบเรายอมในความที่แบบว่าค่ายคือแบบว่าทำทุกอย่างดีมากแล้ว4EVE ก็คือพัฒนามาตรฐานของ T-pop คือแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนคือแบบ Booty Bomb ว่าดีแล้ว อันนี้ก็ดีขึ้นไปอีกทุกคนคือแบบ หุยเรารอลุ้นว่าแบบอันอื่นจะมี MV อีกไหม Nobody Perfect จะมี MV ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือแบบภาพหลอนก็อาจจะมี MV เพิ่มอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจทุกคนเราก็ต้องรอลุ้นต่อไปแต่ว่าโดยรวมคือ MV นี้คือให้ 10 เต็ม 10 แล้วเนื้อเพลงคือเราชอบตั้งแต่เราฟังครั้งแรกอยู่แล้วใน track นะทุกคนก็คือดีมาก เพลงแบบเพลงโปรดของเราในอัลบั้มนี้นะเราชอบ ภาพหลอนที่สุดเนาะทุกคนเราชอบภาพหลอนแบบมากๆทุกคนแต่รวมแล้วคือเราฟังทุกเพลงเลยทุกคนเราฟังแทบทุกวันเลยทุกคนก็ใครแบบคิดเห็นยังไงใครเป็นเมนใครไหน For I คิดยังไงบ้างคิดว่า MV นี้ ดีหรือเปล่า สมกับการที่แบบว่าเออแบบ For I รอหรือเปล่าแต่สำหรับคือมันแบบมันดีมากสำหรับเราคือมันดีมาก costume การทำแบบซีตรง CG คือมันดีคือแบบเฮ้ยคือ T-pop แล้วทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากทุกคน ทุกคนยังไงก็อย่าลืมช่วยฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนรอดูลุคฮาโลวีนที่เราจะลงพรุ่งนี้ด้วยนะ เราลงลุคแรกไปแล้วไปย้อนดูคลิปกันได้นะครับทุกคนวันนี้บ๊ายบายครับ
Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love. แค่หลอกว่าไม่ได้รักเนี่ยไม่ได้หลอก Trick or treat.